ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ คลิปนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญนะครับพระดีปีลึกอีกเหรียญหนึ่งนะ ที่เป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ นี่นะเหรียญนี้จะมีลักษณะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ใบหน้าหลวงพ่อชัดเจนนะครับ หลวงปู่เกษมเขมโกนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับ จะเป็นภาพปั๊มที่ตัวหนังสือออกมาเป็น วันวิสาขบูชานะครับ 38 สุสานไตรรักษ์นครลำปางดูผิวนะครับ ผิวลงๆเลยนะเพื่อนๆนี่นะเนี่ยไปดูขอบตัดนิดนึงโอเคครับเดี๋ยวไปอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้จะสวยนิดนึงนะ สวยงามครับเหรียญนี้ สีออกลุงๆเลยนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับจมูกแตะนิดๆนะครับ นี่นะถือว่าเป็นเหรียญที่สวยนะเพื่อนๆนะ ปี 2538 นะครับแบบนี้แท้เลยนะครับเพื่อนๆ แท้เลย แท้ตาเปล่าเลย เนี่ย วันวิสาขบูชา 38 สุสานไตรรักษ์นครลำปาง โอเคครับสำหรับพระดีปีลึกนะครับ ได้นำมาเผยแผ่คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ